ศรีสะเกษมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผ่านยุคอาณาจักรขอม และพัฒนามาจากการเป็นเมืองขุขันธ์ก่อนจะเปลี่ยนเป็นจังหวัดศรีสะเกษในที่สุด ประวัติศาสตร์โดยละเอียดแบ่งออกเป็น สาม ยุคสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง. ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และอารยธรรมขอม กว่า สองพันห้าร้อย ปี พุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคเหล็ก มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในพื้นที่นี้มาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปีดังที่พบหลักฐานทางโบราณคดี เช่น เครื่องปั้นดินเผา และแหล่งภาพสลักบริเวณผาเขียน ผาจันแดง ยุคอิทธิพลขอม พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบแปด พื้นที่ศรีสะเกษเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณที่รุ่งเรือง และเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ พบปราสาทหินและปรางกู่จำนวนมากกระจายอยู่ทั่วจังหวัด เช่น ปราสาทสักกำแพงใหญ่ ปราสาทสักกำแพงน้อย ปราสาทเยอ ปราสาทบ้านปราสาท ทำให้ศรีสะเกษได้รับสมญานามว่า เมืองปรางร้อยกู่ ชุมชนในยุคนี้ได้รับอิทธิพลทางศาสนา และวัฒนธรรมมาจากขอมอย่างลึกซึ้ง ทั้งศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธศาสนานิกายมหายาน สองยุคก่อตั้งเมือง เมืองขุขันธ์และเมืองศรีสะเกษสมัยอยุธยาตอนปลาย รัตนโกสินทร์ตอนต้น การอพยพตั้งถิ่นฐานในช่วงปลายสมัยอยุธยา อิทธิพลของขอมเริ่มเสื่อมลง ทำให้มีการอพยพของชนกลุ่มต่างๆ เข้ามาตั้งรกราก เช่น ชาวส่วย กูย ลาว และเยอ กำเนิดเมืองขุขันธ์ พศ สองพันสามร้อยสอง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตปลายอยุธยา หัวหน้าชาวส่วยชื่อ ตากะจะ เชียงขัน ได้ออกติดตามช้างเผือกมาส่งคืนกรุงศรีอยุธยา ด้วยความดีความชอบจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกบ้านของตากะจะ คือบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโค ลำดวน บริเวณอำเภอขุขันธ์หรืออำเภอวังหิน ในปัจจุบัน ขึ้นเป็นเมืองขุขันธ์หรืออีกชื่อคือ เมืองนครลำดวน และแต่งตั้งตากะจะเป็นพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน เป็นเจ้าเมืองคนแรก กำเนิดเมืองศรีสะเกษพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แยกบ้านโนนสามขาสระกำแพงออกจากเมืองขุขันธ์แล้วตั้งเป็นเมืองใหม่ชื่อว่า เมืองศรีสะเกษที่มาของชื่อคำว่าศรีสะเกษสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าศรีสิขเรศวรศรีบวกสิขรบวกอิศวร ซึ่งแปลว่า พระอิศวรผู้เป็นเจ้าแห่งภูผา ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของปราสาทพระวิหาร ก่อนจะกร่อนเสียงเป็นศรีสิขเรศ และเพี้ยนเป็นศรีสะเกษสามการเปลี่ยนฐานะเป็นจังหวัด พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด การย้ายที่ตั้งเมืองใน